สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำตาลมียางรถแทรกเตอร์มือ 2 ขนาด 13.6-26 ยี่ห้อดันลอปนะคะ เข้ามาอีกหนึ่งคู่นะสำหรับตัวนี้ล่ะสินค้า 609 นะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้ง 609 ได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วนะคะ ดอกยางเหลือเยอะเลยนะสำหรับคู่นี้นะคะ ดอกยางเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะ เนื้อยางดีด้วยนะคะ เนื้อยางดีเนื้อยางสด แต่ว่าตรงนี้เขาจะมีเป็นเหมือนแบบดอกหักๆนะคะ อยู่ข้างๆนะ เดี๋ยวน้ำตาลจะพยายามกลิ้งให้ดูนะคะ ว่ามันมีตรงไหนบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีกระจายกระจายทั่วๆเนาะนี่เลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยมันจะเป็นดอกแบบหักๆแบบนี้นะคะ ข้างๆนะ ขอบกระทะแน่นนะคะ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ เนี่ยบางดอกมันก็จะไม่หัก แต่ว่านี้ก็ให้พยายามจะให้ดูเนาะว่ามันประมาณนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นอยู่ข้างๆนะคะ นี่เลยนะ ตามนี้นะคะ อยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ดอกเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับคู่นี้ พี่ๆท่านใดที่สนใจคู่นี้ปล่อยที่คู่ละ 8,300 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพราะว่าเนื้อยางสดดอกยางเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดอกยางเหลือค่อนข้างเยอะเลยสำหรับตัวนี้นะ มีตำหนินะ นิดหน่อยนะคะ ข้างๆนะคะ พี่ๆท่านใดรับได้ไม่ซีเรียสก็ รับไปได้เลยนะคะ 8,300 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือมารับเองหน้าร้านกัน เราก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มารับเองกันได้ตลอดเลยนะคะ แต่ก่อนมาก็โทรแจ้งกันก่อนเนาะว่าจะมาชมสินค้าตัวไหนเพื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลา ฝากไว้ด้วยนะคะดันลอป609 ค่ะ